ยอดดีเซลลูกเจ้าแม่ไทรทองพบกับนักมวยจากเบลเยียมเคนดัลคาราเคิร์ต
อ่ะก็ติดตามนะครับแฟนๆครับ เราให้ผู้บรรยายมีเสียงหล่อๆครับคุณมารุตครับ อ่าครับเมื่อกี้เรียนค้างกันเลยครับคณะกรรมการจัดอันดับครับไอ้แม่ ซ้ายหน้าจับยก จะวางแก่มากครับคุณมารุตครับ
ก่อนนักมวยดังๆก็ยังโคบานอย่างวิทิชัยเลยครับแม้ทำมินดูเหลี่ยมดูทรงครับดูทางเข้าหาครับแข้งขวานำไปเจอโอ้โห
มวยนักกีฬา ล้มบ่อยๆความมั่นใจก็จะหายจับไปแล้วพับเอาครับว่ากันต่อครับบนเวที เดินขยับเร็วขึ้นเลยครับ ทาง
ต่อยลำตัวโอ้โหมาแล้วครับมาตัดลำตัวมาอีกแล้ว แลกด้วยแข้งครับ
ต้องบังต้องเก็บนะครับอาวุธมวยไทย ก็เป็นทุกลูกเลยครับชาวต่างชาตินาทีนี้ มาปักหลักเมืองอยู่เมืองไทยนี่ยาวนานเลยนะครับ หลงเสน่ห์ประเทศไทยหลงรักมวยไทยไปแล้วครับ หลายหลายคนนี่แม่มีหวานใจเป็นคนไทยไปแล้วครับ พูดไทยได้แล้ว
เซลเข้าไปครับ บุกเข้าไปครับดันหน้าแทงโอ้แทงสวนเลยครับแคนดอนเลย โอ้โหทางขวาสวยครับยอดดีเซลเอิร์ธ แข้งขวานำไป หมัดมาแล้วครับโอ้โหชวัดเฉวียงเวียน
ซื้อด้วยกำปั้นนะซื้อด้วยกำปั้นซ้ายครับ เคาะแล้วป้ายหน้าแทงยกแหลมแหลมซ้ายวางอีกดอกหนึ่งครับ
โอ้โหวันนี้รับเข่าไปเต็มคราบเลยครับแคนดอนคาราเคิร์ตครับตอนนี้ลำลีไปครับ
แล้วไม่หนีด้วยครับดูครับนี่ครับเตะซ้ายหน้าเอาเอาโดนหมัดครับมีอาการครับ หมัดซ้ายหน้าตัดลำตัวดีนะครับแต่ว่าต้องกล้าต่อยครับมีนักมวยเยอะที่สุดต่อไปเลยครับบุรีรัมย์ครับไม่ผิดแน่ครับ เยอะจริงๆครับยอดมวยทั้งนั้นครับอาครับบนเวที
ขยับเข้ามาครับเจอแข้งขวาอีกแล้วโอ้โหคืนด้วยแข้งขวาสวย
น่ายืนสดกับต้นตำรับ
พยายามจะใช้หมัดนะครับ
แม่ก็ ท้ายสามนาทีที่เหลือครับ อ่าครับอยู่แคนดอนจะทำอย่างไรครับ
หน้าที่นี่มันเจ็บแล้วครับ ต่อยแคนดอนคาราเคิร์ตครับฮุกซ้ายยังติดการ์ด ต่อยลำ ต่อยได้หมัดเดียวแล้วก็ไปกอดนะครับโอ้โหจะดึงศอกกลับครับเจอศอก
อ้าว
คู่หกจบลงเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ฮะเรามาดูคะแนนจากคณะกรรมการกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Ladies and gentlemen, after five rounds of Muay Thai action, our judges scored this fight. กรรมการทั้ง สาม ท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการอนุชาทรัพย์สมบูรณ์กรรมการพิเชษฐ์กหกสิทธิ์และกรรมการสุภาพบุญรอดให้คะแนน ห้าสิบ ต่อ สี่สิบห้า Oh, for our winner from the red corner, Thailand ยอดดี